อะไรนะพี่
มาจกได้ไงมาจกได้ไง
ผมผมโทรหาพี่ลำไงโทรหาไอ้ลำ
ว่าเอ๊ะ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 เฮ้ยตำรวจมาแล้วว่ะเฮ้ยน่าจะเป็นคันเดิมว่ะเฮ้ย
แล้วความหมายของ
อ่า
ไดมอนด์เดือนเก้าคืออะไรอะ
เพชรกัญญา
ฮะ
แม่เป็นยังไงวันนี้ธุรกิจรวยหรือยัง
สวัสดีครับโอ้ยขายจุดห้าพี่เพิ่งมา
อ๋อใช่เหรอ
ไม่มันปีมันก็ไม่หมดแต่ผมเบิกมาได้แค่นิดเดียวไงใช่พี่สวัสดีครับไปไหนนี่ไปฟาร์มเหรอ
สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่พี่พี่แวะเข้ามาเฉยเดี๋ยวจะมาโอนสองร้อยโลให้คนในแก๊งใช้พี่จะไม่อยู่สองอาทิตย์ไง
เอ้าคนในแก๊งเอ้าพี่อยู่แก๊งไหน
พี่ก็อยู่ดีนายไงเองจำพี่ไม่ได้เหรอ
อ๋อพี่เจมส์เหรอไอ้ใช่ขอโทษผมนึกว่าพี่แบ็คโทษโทษโทษพี่พี่เจมส์โทษโทษโทษ
เอ อ โอ้โถเอ้ยแล้วต่อยสักหมัดดีมั้ยเนี่ย
จำผิดคนไม่หน้าตาเหมือนพี่แบ็คด้วย
เฮ้ยเอ้ยขอขอไปนั่งนั่งนั่งด้วยดิ
อ่าไปได้นะแต่จุดห้าถ้าเกมยาวนะ
กี่ชั่วโมงอะ
ครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยมีบัตรอันเจลอยู่
ได้ฮะนะ
เออ คันนี้อะ พี่พี่ตอนนี้โกโบอยู่ปะ
โก
อ่ะพี่ขอพูดเลยแล้วกัน
อือฮึ
ไอ้เชี่ยพี่เห็นคันเนี้ยตอนที่เองขับใช่ปะ โดนหญ้าแบบไม่สะบัดเลยใช่ไหม
ใช่มันคือรถแรลลี่ มันเลยไม่สะบัด
เชี่ยโคตรดีอ่ะ แล้วตอนนั้นพี่ซื้อไม่ทันโคตรเหี้ยแบบซื้อไม่ทันจริงนะ ถ้าซื้อทันนี้คือแบบโอ้โห my god มันจะเป็นอะไรที่สุดมาก
ก็ก็ก่อนที่พวกผมเจอเสร็จพวกผมก็หมกกันไว้แล้วก็กว้านซื้อมาทั้งหมดในเมืองอ่ะได้มาห้าคัน
อืมเจ๋ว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 
เอ้ยได้มาสี่หรือห้าคันเนี่ยแหละ เออ ได้มาสี่ห้าคันเนี่ยแหละ แล้วก็พอพวกผม เปิดปุ๊บก็เอาเลย โดนเอาออกจากเมืองพี่พี่ออกก่อนเดี๋ยวผมทุบเนี่ย
อืม โอเคทุบทำไมอ่ะ
มันเป็นทริคพี่
อ๋อไฟท้าย อีกเพื่อเอ้ยทุบเพื่อ
ไม่ให้ไอ้นี่ไงให้ให้ตำรวจเขาเดาจังหวะเบรกไม่ได้ไง
อ่าแจ๋วแจ๋วว่าเอ้ยพี่ต้องมาทำตามบ้างเหรอ เดี๋ยวพี่ยืนโตโลเตเลให้ ปีละมั้ง
เจมส์ดีนายเมื่อก่อนโดนปุ๊กปิ๊กแซง เออเมื่อก่อนอะเฮียจริงตอนมันยังจูนไม่ได้อะ
จะตึงปะตึงจะตึงจึงจะตึงจึงจะตึงจึงจึงจะจึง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 
กูมากับใครเนี่ย
จึงจึงจะจะตึงจึง ตึงตึงขตั้งในซี่อะอะอะตึงตึง ตึงตึงกะตึงตึงจะตึงตึงตะละลึงตึงตึงล้อเขียวมาคันเดียวจะไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวหรอกครับ
ตึงตึงตะละละตึงตึงจะ
ถ้ายิงตอนนี้ก็น่าจะไหวอยู่แหละ
ตึงตึงตะละลงตึงตึงโป๊ะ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 ตึงตึง
สวัสดีครับ ผมพูดไม่ได้จนขายยาเฮียจะขำเอา
เออ
เอ้ยพี่พี่เจ อีกก็เกิน โอ้ย
เอ้า โอ้ให้พี่แซวเขาหน่อยไง
พี่ไม่ได้แซวพี่พี่ทำผมขับไม่ได้ เหลือจะเชื่อเลย
ไกลอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะอีโชว์ เออหลุดแล้วเนี่ย
ลงหรือเปล่า
คนละโลตึงตึง
โอ้ย
เอาโ
คนละโล
ลงว่ะ
หปะตะปะปะเลยเนี่ย
ตึงตึง
ไอ้เหี้ยลุงก็ลงแฮะลุงก็ขับได้เดี๋ยวเหินเนี่ย ผ่านลุงเคยไปจูดีกว่าลุงเคย
โชว์กินแมปไปแบท
โอ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยกระตุก หมดแล้วมั้งหลุด
เอาวะแบทกินแมป ไอ้แบทมันกินแมปเข้าไป
ผมร่วงไม่ไหวเลยพี่เมื่อกี้ไม่ผมขับไม่ได้เลย
เฮ้ยมันเป็นทริคไงทริคไงเองมีทริคพี่ก็มีทริคไง
โอ้โห
เออ
ขับคนขับไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้ อย่างรั่วเลย
เฮ้ยมันเป็นแบบสูตรสูตรสูตรใหม่ไงสูตรใหม่
โอเค
สูตรใหม่แบบเฮ้ยให้ตำรวจจับไม่ได้ไงเออ เห็นเราหรือเปล่าวะ
ไม่เห็นนะ น่าจะไปเคสอื่นหรือมั้ง เครือข่ายพันฟาง เออไป
เดินจริงกับจุกดิ อะไรวะน้า
เขาบอกเขาบอกพี่ตัวตึงบ้านฝางเหรอ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น
บ้านฝางอะคาเดมี่
เออบ้านฝั่งคาเดมี่นั่นน่ะ มันเรียกไอ้เจเจไดมันเรียกพี่ว่าลูกพี่ใหญ่เลยนะตอนเนี้ย
เชียดเค
งงเหมือนกันนะ วันๆไม่ทำอะไรอ่ะ อยู่แต่กับหมูแม่ง
เอาก็เขาทำงานแต่ได้แต่งานขาวตอนตอนนี้ เจไดบ้านฝางโอ้ยเชี่ยกระเป๋าผมหน่วงจังวะ
จริง
พี่ดูดิ ทำไมกระเป๋ามันหน่วงวะ ผมไม่กระตุกนะแต่กระเป๋าหน่วงชิบหายเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาวะจะไปขายกว่านี้
ไปที่มันมีสองจุด
เฮ้ย
แก๊งบ้านฝาง บ้านฝางอะคาเดมี่ไง
โทรไปอีกทีหนึ่งดิ
แล้วทำไมพี่ใช้ชื่อดีนายอ่ะ ไอไอเนี่ย
ก็พี่อยู่ดีนายไง
ไม่หมายถึงทำไมใช้ชื่อดีนายกันหมายถึงอ่ะ
อ๋อ
ชื่อนี้มีที่มาไหม
มีมีมี
มี มีที่มามาว่ายังไงอ่ะ
ดีนายก็คือ ตัวดีอ่ะ ก็คือไดมอนด์ไง
อ่าดี ดีก็คือ diamond อ่า
อ่าเลขเก้าก็คือเซฟกับเก้าเดือนเก้า
เซฟ แล้วความหมายของ
อ่า
diamond เดือนเก้าคืออะไรอ่ะ
เพชรกัญญา
คล้ายๆฮะ
เพชรกัญญา
กัญญา
<laughs>
เอาจริงปะเนี่ย
เอาจริงจังดิจะโกหกทำไมอ่ะ <laughs>
ไอ้
อย่าไปผวนนะ เขาตกใจกันนะ
ไอ้สัตว์สะกดไม่ได้อ่ะ
ตึงตะตึงตะตึงตึงจะตึงตึงตงตงชิงตึงตึงตงตงตึงจึง
ผมเพิ่งรู้
ขอมือหน่อยนะครับ อ่ะโยกขวาโยกซ้ายก็โยกขวาโยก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 เอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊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 ะเฮ้ยตำรวจมาแล้วว่ะเฮ้ยน่าจะเป็นคันเดิมว่ะเฮ้ยเฮ้ยล้อเขียวคันเดียวจบไหวหรือเปล่านะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย เอ้ย แน่จริงอย่าจุกดีแน่จริงอย่าจุกดี
ว่าเอ๊ะเอ๊ะก็ไม่ได้จุกก็ไม่รอดสิครับโถเอ้ย
เหินแข่งกันดีกว่า
มาดิลงมาเหินก็ได้มามามา
เออไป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 โชว์เข้าไปหนึ่งสเต็ป
ขอขอถอยนะขอถอยนะ ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่จะรั่วไอ้เหี้ย
อ๋อไม่เป็นแมงมุมเหมือนพี่ พี่ล็อกเหรอ
ไม่ไม่พี่ ผมเหินขึ้นนี้
ก็นี่ไงก็จับมาหนึ่งที ไปกล่องนะ
เหินเดียวลุงคืด
เฮ้ยแบดตกน้ำมานี่เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แบดไอ้แบด
หลุดพี่หลุดโอ้นี่ มั่นใจในมาจีสิพี่ เนี่ย
เฮ้ย
เงียบกิ๊บ
เอาวะ เอาเรื่อง
อีกเจ็ดนาทีอ่ะจุดห้ามา แล้วพี่จะไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนพี่ลองขับเล่นหน่อยได้ไหมแถวนี้แหละ
ได้ได้ครับไปก่อนเลย เอ๊ะเบอร์พี่เบอร์อะไรนะผมดูแป๊บนึง
ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสองเดี๋ยวพี่ลองขับเล่นแป๊บนึง
โอเค อ๋อผมไม่มีเบอร์แกแน่เลย
โคตรเฟี้ยว
บ้านฝาง วัยรุ่นบ้านฝาง
วันที่เธอจากไป หัวใจฉัน
อารมณ์ดีซะด้วย
ช้ำเพียงใด อยู่ในใจเธอต้อง
ขับเล่นเปล่าพี่รอจุด
การ อะ
ขับเล่นเปล่า
โอ้โห ขับดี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 
เออ รอจุดมาน่าจะหลายนาที
ขับไปไหนอ่ะ
แล้วแต่พี่อ่ะ เดี๋ยวผมซ่อม
ไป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 
รอจุดห้ามาอีกประมาณ หกนาที เออพี่กระพี่กระเป๋ากระตุกปะ
อะไม่นะพี่พี่ไม่ได้ stream
กระเป๋าหน่วงปะ แบบเวลาดึงไม่ไม่เวลาดึงของอะกระเป๋ามันหน่วงหน่วงปะ
อ๋อมีมีบ้างมีบ้าง
อ๋อน่าจะเป็นที่เมืองแล้วมั้ง ผมไม่เคยเป็นเลยอยู่ดีๆเป็นเนี่ย
โอ้โห นี่กูขับไม่เป็นเลยนะเนี่ยคันนี้เนี่ย
อ่าใช่มันมันมีวิธีขับอยู่มันรถปรับเซียนพี่คันเนี้ย
ต้องเบรกหนึ่งจังหวะเหรอ
ใช่เบรกแต่งหนึ่งจังหวะ แต่มีคนขับได้อยู่นะมีไฮชอพัดพัดแล้วก็เอ่อ พี่คารินที่พอขับได้ อืมไม่รู้เหมือนกัน กระตุกมากอ่ะ น่าจะน่าจะออ t ติไมเคสขยะ ไอขยะอยู่อ่ะเพราะว่า
What the fuck ปัดตูอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเห็นรู้สึกว่ามัน หน่วงหน่วงอะเขาน่าจะอัปเดตสคริปต์อะไรเงี้ยเราต้องตอมอฮะพี่แล้วแต่พี่อะรอจุดห้ามาเนี่ยหกนาทีอะ
ขับไปไหนดีล่ะ เฮ้ย
จะเหินจะอะไรก็แล้วแต่เลย เดี๋ยวก็ซ่อมอยู่ดีอะ
ขับเลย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  พี่ขับไม่เป็นคันเนี้ย
ไม่ลองนะโอ้ยขับไม่ถึงสองนาทีบอกไม่ได้ละ
ขับไม่เป็น สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ คุณ ได้ยินไหมครับ
คะว่าไงคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไก่แจ้ค่ะ
เอ่อที่มันร้องทุกเช้าใช่ไหมครับ
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
อ้าวก็ชื่อไก่แจ้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะบางบางบางที่เป็นเป็นไก่อื่นค่ะ
ไก่อะไรครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครค่ะ
แล้วนี่เสียงใครครับ
เสียงไก่ค่ะ
ไก่ตัวผู้ตัวเมียครับ
อุ๊ยอันนี้ตัวตัวเมียค่ะอันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียมันร้องไงครับ แล้วตัวผู้เหรอครับ
อะไรคะเนี่ย
อ๋อทำไมมันร้องไม่เหมือนกันเลยอะครับ
ค่ะ มัน เส้นเสียงคนละเส้นค่ะ
เส้นทางตรงเหรอครับ
เส้นทางตรงก็นี่แหละค่ะตรงไปนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้วโค้งเหรอครับ
ถ้าโค้งนี่ก็แยกหน้าเลยค่ะ
โอ้โหผมนึกว่าเส้นเล็กน้ำตกนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่ว่าตัดพี่อ่ะพี่กำลังจะเล่นเส้นหมี่แล้วเมื่อกี้เนี่ยโถ่เอ้ย
เติมน้ำมันกัน
โถ่เอ้ยตัดพี่ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้ง ผมว่ามันจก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  ผมว่ามันจก ผมว่ามันจกผมว่ามันจก ผมว่ามันจก จริงผมว่ามันจก ไม่รู้ไม่รู้ ยังไม่จบว่ะ เอ๋ไม่จบว่ะ เอ๊ะทำไมไม่จบวะ ปูนก็มีอะเนี่ย ปล่อยให้จกเลยนะเมื่อกี้ ไม่จกแล้วเนี่ย หา หาแกล้งชาวบ้านเนาะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
พี่ใช่พี่ยวยไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่าผมขอจกล้อหมูได้ไหมครับพี่
ใครใครครับ
เอ่ออ่าเอ่อเจไดครับเจไดครับ
เจไดเจไดบ้านฝางเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามบอสให้ก่อนนะ
ผมอยู่กับหลำมันบอกให้โทรมาหาพี่อ่ะ
อ๋อจกเลยถ้างั้นนะจกเลย
ขอบคุณครับพี่
สุลต่านขาวปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อว่าอยู่กำลัง ดูอยู่เลยว่าใครโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ หนึ่งเจ็ดห้าแปด ไอ้ กำลังดูอยู่ว่าใคร เออผมกำลังจดเลยไอ้เชี่ยกำลังปล่อยหลุมให้จกเลยว่าไอ้เชี่ยมึงจะกล้าจกเปล่าวะ กำลังคิดเลยไอ้เชี่ยใครวะใครมันจะกล้าจกวะ เจไดบ้านฝางโอ้ย ไอ้เชี่ยกำลังจะเซ็ตหย่อเลยไอ้สุลต่านขาวอ่ะ กำลังจะจ้องจะเซ็ตหย่อเลยว่าไอ้เชี่ยใครวะแม่งจะมาจก กำลังรอเลยแบบ ที่พี่เห็นนั่นแหละปล่อยเลยปล่อยปูนเลย ปล่อยให้จกเลย ซ่อมก่อนกันเหนียว เออใดๆคืออยู่บอสชวนไม่ถามผมเฉยเลย แล้วมาหรือเปล่าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแกล้ง ไปแกล้งไปแกล้งเจไดแกล้งเจได ขอคืนได้หรือเปล่าครับ คุณ
อะไรอะไรนะพี่
ขอขอคืนได้ไหม
อ่าได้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 
โอเค
นี่ใครครับเนี่ย
เราใครอะ
เจไดครับเจได
ใครเจไดเหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้จักอะขออนุญาตจดแล้วกันเอามาคนที่
คือผมคุยคุยกับพี่ยวยแล้วไงว่าจบได้ไม่เป็นไร
เหรอ ใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คุณไปคุยกับเขาตอนไหนอะถามแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนคุณ คุณไปคุยกับเขาตอนไหนอะ
โทรโทรคุยครับโทรคุย
โทรโทรหาเขาใหม่ไหม ถามเขายัง
ถามแล้วครับผมถามแล้ว
เอาไงคุณส
อะไรนะพี่
มาจกได้ไง มาจกได้ไง
ผมผมโทรหาพี่ลำไงโทรหาไอ้ลำบอกไปคุยกับไอ้ลำไอ้ลำบอกว่าโทรหาพี่ไว้เลยครับ
ไอ้ลำ
ใช่ใช่ครับใช่
เรียกหลำว่าไอ้หลำเหรอ คุณคุณเป็นเพื่อนเขาเหรอเป็นเพื่อนเขาเหรอ
เพื่อนครับเพื่อนใช่ครับใช่ใช่ครับ
เพื่อนเล่นหรือเปล่าน่ะฮะ
อ้าว
เพื่อนจริงครับ ฉายาเจไดบ้านฝางครับ
เชื่อเชื่อเพื่อนครับ
ขำเลยไอ้เหี้ยอ่ะแล้วเนี่ยอะไรนะเจไดอะไรนะ
บอกไป เจไดบ้านฝางครับ ไป
แป๊บนึงพี่คุยโทรศัพท์แป๊บนึง
อ่ะ
โอเคพี่เสร็จแล้ว
อ่ะว่าไง ใครนะคุณอะ
เจไดครับเจไดโปรเทคครับเจไดบ้านฝางอ่ะเจไดบ้านฝาง
เจได ไม่รู้จักอะแล้วเขาให้คุณมาจกเหรอ แอบอ้างปะเนี่ย
ไม่ได้แอบอ้างครับโทรเมื่อกี้เลย
บอสเขาไม่อยู่นะ
อยู่พี่ผมไปหาที่เรียนมา
ผมก็ไปเก็บปูนแลผมไม่เห็นนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวนี้จะทำอะไร โทรฟ้องควักควักโทรศัพท์ทำอะไรครับ ส่งตีให้ตำรวจเหรอ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่ได้ควักตรง
ยิ้มทำไม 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 ปล่อยนะ ผมเตือนนะครับ ผมเตือนนะ
ครับ
โอเค เตือนครับ จกเลยคุณด้านหน้าครับ จกเลย
ครับครับครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวแป๊บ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 มีตังค์สักพันไหม
มีสองร้อยอะครับ
อ่ะเอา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 
ไปทำอะไรครับ
เอาไปนอนโรงพยาบาลครับ คุณ เดี๋ยวกันไอ้เหี้ยแบทเองแบทเองแบท
พี่ย้วยปะเนี่ยนานไง
ไปละไอ้เหี้ย แม่งกั้นขำไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่ง เจไดครับเจไดมันฝางโอ้ย ไอ้เหี้ยผมไม่กั้นขำไม่ไหวอ่ะ สภาพไม่น่ามีเรื่องอ่ะเหี้ยกระเพกอยู่
ปอยเปตคือเป็น
ยวย
ลึกที่สุด
เมื่อกี้เจไดไปตกปูนปะ
ระวังนะ
กูขอให้
ใช่ใช่บอสไม่ถูกครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามันกลับมาก็เอาตึงเลยนะว่าแบบ
ไม่ไม่
เขามาจก
อ๋อไม่ไม่ผมผมผมตึงไปแล้วเมื่อกี้ผมหลุดคำไปแล้ว
เออตึงตึงตึงอีกตึงอีกบอกว่า
มันรู้ว่าเราไปโถมอ่ะ
ไม่ไม่ก็บอกว่าเมื่อกี้เขามาจกตัดหน้าแล้ว ก็แล้วเดี๋ยวพี่บอกว่าไม่ได้ให้จกนะทำไมไปจกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
โง่ไม่ทันไม่เมสเสจมาบอกอะผมหลุดไปแล้วเมื่อกี้
ไปโวยวายที่ บี ที เอส
ไม่ไม่เดี๋ยวให้มันจกเสร็จอะ
แหละไปยืน
ทำไมมันจกมัวซัวอะไรเงี้ย
ผมไถมา
ตึงเลยนะ
จำรองเท้าได้
ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยแล้วแล้วคือจะให้ผมไปตึงต่อเมื่อกี้ผมแม่งเทเลทับบี้ใส่ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เทเลทับบี้ไปแล้วอ่ะ บอส บอสแต่ผมมีอะไรจะบอก
ว่า
ว่าไงเลย
มันเรียกมันเรียกมันเรียกพี่ว่าไอ้ลำจะเรียกผมว่าพี่
ใคร
ใช่
เอออะไรก็นั่นแหละตรงตึงใส่มันเลยนะ
ผมถามชื่ออะไรบอกชื่อเจไดครับเจไดอะไร
บอกว่าอยู่ดีมันมาจกตัดหน้าอยู่ดีมันจกตัดหน้าแล้วมันก็จะถามว่าหลังหมอจก
พี่ แต่เรียก เรียกคนในแก๊งว่าพี่ยวยเรียกบอสกูว่าไอ้เรา
ใช่ แล้วเพื่อนมันบอกมึงบอกไปสิเจไดมันฝางอ่ะ เพื่อนมากระซิบแบบ
ตึงเลยใช่ไหม
เก็บรถก่อนเดี๋ยวมันรู้ เชี่ยมัน
ไอ้ยวยแล้วสองคนนั้นที่ตัดลูปไม่ได้ถามชื่อเหรอ
จะได้มานี่ดิ จะได้
ยวย คนที่ตัดลูปมึงไม่ได้ถามชื่อเหรอ
เจนายบอกในเกมมึง
ไม่ได้ถาม
เป็นเบ้เลยนะในชีวิตจริงมึงก็เพื่อนกูแล้วว่าอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ไปจกกูมาเหรอ
ใช่ครับ
เรือมาบอกว่าไปจกตัดหน้านี่
ไม่รู้ไงก็นึกว่าจกได้ก็เอาคืนแล้วไงเอาคืนแล้วครับ
ใช่เหรอเยย
เออเอาคืนแล้ว
มันคือมาถุงเดียวแต่ถุงอื่นไม่รู้มันจกหรือเปล่ามันจกไปกี่ถุงอ่ะ
ถุงเดียวพี่จก
ลูปด้านหน้าผมก็หายนะ
เอาพี่บอกจกได้ไง
จกได้ตอนไหน
เอาพี่บอกข้างหน้าจกเลยพี่บอก
ตลกปะเนี่ยตลกไหม
ตลกไหม
ยวยตลกด้วยปะเนี่ย จะได้
ผมจกด้านหลังเสร็จแล้วผมไปเก็บ
รีบไม่อยากขำเดี๋ยวปะขอลอง
ควักโทรศัพท์ไอ้เหี้ยนึกอะไรไม่ออกควักโทรศัพท์ไปก่อน
กูต้อง
ผมรู้เลยนึกอะไรไม่ออกไปควักโทรศัพท์ก่อนเลย
อะไรอ่ะลงโทษอะไรอ่ะคุยกันเมื่อกี้เฮีย
อะอะไรนะ
บอกให้ไปถาม
ไอ้เหี้ยเหรอเพื่อนเล่นปะเนี่ย
เอ้า
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
อย่าเบ้าอย่าเบ้าใส่ มันมันเงียบเกิน
เอ้าไอ้เชี่ยกูบอสใส่ก็ไม่ได้ด้วย
อ่ะเบาเชียอะไรอีกอ่ะอ่ะเบาเชียอะไร
เอ้า
มึงนี่มึงจะด่ากูทุกคำเลย
ก็คือ
อ่าโอเคพูดพอก็ได้เพื่อน
ไปไปข้างหน้าดิ ไปเลย เดินมาหน้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้เชี่ยแป๊บหนึ่งโอนเงินก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
แป๊บหนึ่งโอนเงินก่อนแป๊บหนึ่ง
เชียสามที่สามมานา
ตามเชี่ยอ่ะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไอ้เชี่ยรีบ
นั่นไงสี่เหี้ยอ่ะ แรกกูว่าจะนี้แล้วนะ
นานไปแล้ว
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ช้าครับพี่โทรศัพท์ช้าแป๊บหนึ่งครับ
เอามึงใช้อันนี้ไม่ใช่หรอ
อะไรใช้อะไร
ทำไมมันเถียงคำไม่ตกฟากเลยนะ
เอ้า เถียงอะไรวะ
จะมีโบมีวะมีนี่เลย เดินมาหน้าดิเดินมาหน้าดิ หันหน้าไปตรงที่จอดรถอ่ะ หันหน้าไปตรง ก็ไปที่
เออ เออไม่ต้องละไม่ต้องแล้วเออไม่ต้องแล้วกูรู้แล้วไอสัตว์
เออย้อย ย้อยเลยย้อย
ขำทำไมอ่ะ ขำขำขำมึงขำทำไมอ่ะ
หยอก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 
สงสารจะได้
จนจำท่าอะไรแล้วมั้งเนี่ยเธอเพิ่งเนี่ยโดนกี่รอบแล้วเนี่ย
กลัวป่ะเมื่อกี้ถ้าสมมติว่ามึงไปแก๊งอื่นมึงกลัวแก๊งเข้า
ไม่กลัว
ในเข้าเรื่องไม่กลัวเลยเหรอ
เออ
เชีย
เจไดตึงว่ะ
ถ้าสมมติเขามาตีแก๊งมึงไม่หวั่นเลยเหรอ
ถ้าอาวุธครบกูก็ไม่กลัวเหมือนกันอ่ะ
เชีย
ให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะ